Soundmaker spiritshop ครับ อี พี ของ Lexus แอล เอส สี่หกศูนย์ แอล ครับ อ่าเข้ามาทำการเปลี่ยนตัวจอตัวนี้นะครับ ตัวจอด้านหน้านี่ครับ ตัวเดิมจะเป็นตัวนี้จะเป็น minor change แล้วนะครับ ก็คือจะมีตัวจอเพดานหลังด้วยครับ เราสามารถที่จะถอดออกแล้วครับ ตัวโซนหลังสามารถที่เล่นได้ปกตินะครับ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูครับ ตัวนี้จะเป็นใส่เป็นกล้องรอบคันด้วยครับ ตัว เก้า นิ้วตัวนี้พร้อมชุดหน้ากากกล่อง แคนบัส เนี่ย มันสามารถที่จะคุมพวกระบบแอร์ได้เลยครับเนี่ยอย่างพัดลมอะไรเงี้ย อุณหภูมิ auto เอ ซี นะครับ ปรับได้เลยครับ แล้วก็จะมีตรงตรงปุ่มด้านข้างเนี่ยก็ปรับได้เหมือนกันครับ อุณหภูมิ auto อะไรพวกนี้ หรือว่าจะ touch screen ก็ได้ครับ เดี๋ยวนี้จะเป็นเกี่ยวกับกล่อง แคนบัส กับระบบแอร์ ตัวนี้จะเป็นกล้องรอบคันครับ ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ภาพก็จะประมาณนี้ครับ ในตำแหน่ง เดี๋ยวจะพาไปดูตำแหน่งกล้องนะครับ ตัวนี้ก็เป็นของค่าย แคนเซน นะครับ เก้า นิ้วครับ เป็น เก้า นิ้วครับ รองรับซิมครับ ตัวนี้เราก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ปุ่มพวงมาลัยอะไรพวกนี้ control จอ Android ได้ปกติครับ ระบบเสียงจะผ่านตัว เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ นี่ครับ งั้นเนี่ยเรากดดิสไปปุ๊บ เสียงจะหายไปครับ เราต้องกด เอ ยู เอ็กซ์ ครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นเสียงของ เอฟ เอ็ม ตัวนี้ครับ แต่ เอฟ เอ็ม ตัวนี้ก็ยังฟังได้นะครับ มันฟังฟังได้ทั้งสองเครื่องเลยครับ
มีความสุขด้วยกัน
เดี๋ยวจะให้เล่นเป็น Android มากกว่าครับ
สองพันยี่สิบสองครับจาก
ครับ ปุ่ม control พวงมาลัยก็ปรับได้เหมือนเดิมครับ โหมดหาคลื่นนะครับ ได้ปกติเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกล้องด้านข้างที่เราติดตั้งนะครับ เนี่ยกล้องด้านข้าง ตัวกล้องด้านข้างตัวนี้กล้องขวาครับ ในตำแหน่งนี้นะครับ ดูเรียบร้อยเลยครับ อยู่ด้านหน้าครับ ด้านหน้าลูกค้าไปเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนกันชนหน้าใหม่นะครับ อยู่อยู่ในตำแหน่งของตัวเซ็นเซอร์นะครับ มันก็จะอยู่ตำแหน่งนี้ครับ มันจะมีตำแหน่งเซ็นเซอร์ว่างพอดีครับ เราก็ใส่ในตำแหน่งนี้ครับ ก็ดูเรียบร้อยครับ กล้องด้านซ้าย กล้องซ้ายครับตัวตำแหน่งกล้องหลังก็อยู่ในตำแหน่งเดิมของกล้องกล้องหลังนะครับครับ ก็ตำแหน่งติดตั้งเราก็ดูเรียบร้อยครับ ประมาณนี้ครับ ในส่วนของตัวคอนโซลด้านหลังครับ ระบบจะผ่านตัวเครื่องเสียงของนี่ครับ ตัวนี้จะโซนหลังก็จะเล่นได้ปกติครับเพราะระบบเสียงจะผ่าน เอ ยู เอ็กซ์ ของ Head Unit เดิมครับ ก็เล่นได้เลยครับนะ ดี วี ดี เดิมไอ้พวกนี้ขึ้นจอเพดานนี่ก็เล่นเล่นได้ปกติครับ เล่นได้เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู นะฮะ อันนี้จอด่างนะ เดี๋ยวเสนอซ่อมจออยู่ครับ เนี่ยครับ เราก็ดูจอ Android ได้ปกติครับ เราสามารถที่จะดึงภาพตัวจอ Android เข้ามาที่ ที่ไอตัวตัวจอนี่ได้นะครับ เข้ามาทางพอร์ตวิดีโอเนี่ยครับ มีช่องซ่อง สัญญาณภาพเข้าอยู่ครับ เนี่ยครับ เอาภาพมาเข้าตรงนี้ครับ ก็เล่นได้ แต่ตัวนี้ลูกค้าไม่ได้ต่อครับ ลูกค้าเน้น ใช้กล้องรอบคันครับ ครับ ระบบก็จะประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับอ่าครับ